เราจะได้พบกับกรณีศึกษาจากประเทศไทยของเรากันบ้าง กับการนำเสนอรายงานวิจัยในหัวข้อ การรณรงค์ให้คนส่วนใหญ่รักการอ่านเพิ่มขึ้น โดยรองศาสตราจารย์วิทยากรเชียงกูลค่ะ คณบดีกิตติคุณ วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ขอเชิญทุกท่าน รับฟังการบรรยายค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้เข้าร่วมสัมมนา ตาผมไม่ค่อยดีนะผมมองไม่เห็นหน้าคนฟังเลยคือเพิ่งไป ผ่าตัดต้อหินมา <laughs> ยังมัวๆอยู่ บทความที่ผมเขียนความจริง ตอนแรกก็ตั้งใจพูดถึงปัญหาในประเทศไทยนะครับแต่คิดว่า น่าจะใช้ได้กับ ประเทศเพื่อนบ้าน กำลังพัฒนาอื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อผมพูดถึงว่า ควรจะเน้น การเรียนภาษาไทยให้เข้าใจดีก่อนนั้นสำหรับเด็กเล็กนั้นเนี่ย ก็อยากจะให้ผู้แปล ให้เพื่อน ชาวอาเซียนฟังเนี่ยว่าหมายถึงภาษาที่เป็นภาษาแม่ของแต่ละชาตินะครับคือเด็กเนี่ยควรจะได้รู้ภาษาที่หนึ่งก่อน นะถึงจะเข้าใจความหมายถึงจะไปเรียน ภาษาที่สองภาษาอื่นๆได้นะครับเพราะบางทีเราจะเห่อ ภาษาที่สองเช่นภาษาอังกฤษอะไรต่างๆเนี่ยมากเกินไปนะครับโดยที่ ทอดทิ้งความสำคัญของภาษาดั้งเดิมภาษาที่เราต้องใช้เนี่ยซึ่งมันเป็น เครื่องมือสำคัญในการอ่านนะครับ ก็ผมก็มีทั้งบทความนะครับแล้วก็มี สไลด์นะฮะจะพูดอย่าง สไลด์เฉพาะประเด็นสำคัญนะครับ มันไปไหมเนี่ยผมมองหน้าจอไม่เห็นว่าสไลด์ไปยัง นะครับคือประเด็นแรกก็คือเรื่องความสำคัญและสภาพ ปัญหาเข้าใจว่าอันนี้เขาคงไม่ได้แจกนะฮะก็คงต้องดูสไลด์ไป คือปัญหาการอ่านเนี่ยนะครับผมคิดว่า เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับไม่ใช่แค่เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งของการศึกษานะครับการอ่านเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการเรียนรู้ของมนุษย์นะครับ จริงอยู่เราอาจจะเรียนจากการฟังก็ได้นะไม่ต้องอ่านก็ได้นะฮะคนบางคนไม่ต้องรู้หนังสือเขาก็สามารถพัฒนาได้เพราะเขา ตั้งใจฟังเขาเรียนรู้จากประสบการณ์แต่ในปัจจุบันเนี่ยโลกมันซับซ้อนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการอ่านเนี่ยแล้วก็การอ่านแบบจับใจความได้การตั้งใจอ่าน มันจะสามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่ซับซ้อน ได้มากกว่านะครับสามารถที่จะสร้าง จินตนาการสามารถที่จะสร้างการเชื่อมโยงอะไรได้มากกว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการอ่านเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และความล้มเหลวของการปฏิรูปการศึกษาของประเทศไทยนะครับในรอบ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะซึ่งต้องอ้างว่าต้องมาอะไรล่ะ ปฏิรูปครั้งที่2หรือปฏิรูปทศที่2เพราะว่าครั้งที่แล้วมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเรามองปัญหาแบบแยกส่วนนะครับเราไม่มองแบบเชื่อมโยงเป็นองค์รวมและเราไม่เข้าใจว่าถ้าเราไม่สามารถทำให้เด็กรักการอ่านได้แล้วเนี่ย มันยากนะที่จะปฏิรูปการศึกษานะครับเพราะเราสอนแบบท่องจำแล้วเด็กก็อ่านหนังสือแบบบังคับ อ่านเพื่อสอบเท่านั้นเองนะไม่ได้อ่านเพราะสนุกไม่ได้อ่านเพราะอยากรู้อยากเห็นนะ อ่านเพราะว่า จำเป็นต้องอ่านเพราะครูให้อ่านเพื่อจะได้คะแนนพ่อแม่ด่าว่าทำไมไม่อ่านหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยนะมันอ่านเพราะถูกบังคับนะครับ ไม่ได้อ่านเพราะว่าจิตใจรักอ่านแล้วสนุกแล้วก็รู้สึกว่าได้ตัวเองได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมามีจิตใจอยากจะอ่านแอบอ่านแอบพ่อแม่อ่านแอบซื้อหนังสืออ่านอะไรอย่างเงี้ยนะแบบนี้ต่างหากที่มันจะส่งเสริม จินตนาการส่งเสริมการเรียนรู้ส่งเสริม การศึกษาได้ตนเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราดู ผมก็มองอย่างเชื่อมโยงอย่างสำคัญนะครับว่าถ้าเรา ปฏิรูปให้คนรักการอ่านไม่ได้ก็ปฏิรูปการศึกษาไม่ได้ ถ้าเราปฏิรูปการศึกษาไม่ได้เราก็จะปฏิรูปเศรษฐกิจการเมืองสังคมของประเทศไม่ได้นะอันนี้มันมีตัวอย่างที่เห็นได้ชัดถ้าเราเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับไม่มีประเทศไหนเลยที่สามารถจะพัฒนาเศรษฐกิจสังคมได้ดี โดยไม่เริ่มจากการทำให้คนเขารักการอ่านโดยไม่เริ่มจากการปฏิรูปการศึกษานะครับทำไม ประเทศแบบญี่ปุ่นเยอรมันซึ่งแพ้สงครามโลกครั้งที่สองอย่างขนาดใหญ่นะครับนะ แต่คนสิ่งอยู่ในตัวคน นิสัยในการรักการอ่านนิสัยในการรักการเรียนรู้ว่าทำการเรียนรู้ความรู้ที่สะสมมา ในหนังสือในตำราในอะไรต่างๆเนี่ย มันอยู่และมันสามารถฟื้นฟูกลับมาพัฒนาต่อได้นะครับหรือประเทศตลาดเกิดใหม่ก็เช่นกันนะครับผมยกตัวอย่าง สิงคโปร์อย่างเงี้ยนะประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะฮะ40 ปี 50 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จนพอๆกับเรานะอาจจะจนมากกว่าที่ซ้ำนะครับเกาหลีใต้ก็เหมือนกันนะเกาหลีใต้เนี่ย40 ปี 50 ปีที่แล้วจนกว่าเรานะครับ แต่เขาสามารถ พัฒนาเรื่องการศึกษาพัฒนาให้คนอ่านหนังสืออะไรต่างๆขึ้นมาได้จนทั้งเดี๋ยวนี้เขาประสบความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมมากกว่าเรานะครับหรือเราดูพวกยุโรปเหนือดูอะไรต่างก็ตามเนี่ยนะครับ แม้ว่า โลกปัจจุบันเนี่ยเราบอกว่าเด็กสมัยนี้เขาไม่อ่านหนังสือกันแล้วเพราะว่ามันโลกเทคโนโลยีมัน ก้าวไกลนะครับมันไม่จำเป็นต้องมาอ่านหนังสือนะแต่เราดูยุโรปดูอะไรต่างนะฮะหนังสือยังเป็นเรื่องสำคัญนะครับจริงอยู่อาจจะอ่าน ไม่ใช่ตัวหนังสืออาจจะอ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้แต่มันยังเป็นหนังสืออยู่ดี นะครับนะมันยังเป็นหนังสืออยู่ดีนะครับสื่อโทรทัศน์สื่อดิจิทัลต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยเสริมได้บางอย่างแต่ไม่สามารถทดแทนได้นะครับเราลองเทียบประเทศไทยนะครับยกตัวอย่างประเทศไทยเนี่ย เราไม่ใช่ประเทศเล็กๆนะครับ พวกนักการเมืองพวกผู้นำทั้งหลายชอบพูดว่าเราเป็นประเทศเล็กๆต้องพึ่งพา ประเทศพัฒนาอุตสาหกรรมนะต้องให้เขามาลงทุนมากๆนะต้องทำ การเมืองให้นิ่งอย่าเรียกร้องมากนะคนจะได้ไม่มาลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะความจริงแล้วเราเป็นประเทศใหญ่อันดับที่21ของโลกในแง่ประชากรนะครับนะเราใหญ่กว่าอังกฤษใหญ่กว่าอิตาลีนะครับนะ แต่โทษทีฮะเราเศรษฐกิจเราเล็กกว่าอังกฤษ10เท่านะแล้วเราผลิตหนังสือน้อยกว่าอังกฤษนะอ่านหนังสือน้อยกว่าอังกฤษไม่รู้กี่เท่านะฮะอาจจะยกเว้นว่าภาษาอังกฤษเขาเป็นขายได้ทั่วโลกก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคนเฉพาะคนอังกฤษเองเขาก็อ่านหนังสือมากกว่าเรานะครับ ห้องสมุดก็ดีกว่าเราเยอะนะผมไปเมืองเล็กๆเนี่ยนะฮะเมืองซึ่งมีคน ไม่กี่หมื่นคนเนี่ยนะแต่ร้านหนังสือมันใหญ่มากนะครับนะผมไปจังหวัดใหญ่ๆในภาคอีสานเนี่ยคน 500,000 คนนะร้านหนังสือเล็กมากเลยแล้วไม่มีคนเข้านะครับ คิดดูกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้มันโยงนะครับว่าถ้าเราไม่สามารถ พัฒนาเรื่องการอ่านการรักการอ่านได้เนี่ย ก็ยากที่จะพัฒนาเศรษฐกิจได้นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจสังคมเราก็อยู่ ปานกลางค่อนข้างต่ำนะครับเรื่องการเมืองเรื่องต่างๆเราก็มีปัญหาเยอะนะฮะ อันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับว่าทำไมถึงยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่า มันเป็นโครงการแบบย่อยๆนะฮะ คือผมก็ทำเนี่ยผมทำโครงการ หนังสือดี100 เล่มที่คนไทยควรอ่านหนังสือ ดี100 เล่มที่เด็กเยาวชนไทยควรอ่านอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้คนอ่านหนังสือแต่ว่าคนที่สนใจคือคนที่สนใจอยู่แล้วใช่ไหมคนที่ไม่สนใจก็ไม่สนใจนะครับ คือเราก็จะมีโครงการนั้นโครงการนี้เยอะแยะเลยนะครับบางทีฟังโครงการชื่อเท่มากเลยนะกรุงเทพจะเป็นเมืองอะไรนะเมืองแห่งการอ่านของโลกอะไรต่างเนี่ยนะฟังดูเท่มากเลยแต่ไม่รู้ว่า คนในกรุงเทพจะอ่านหนังสือมากขึ้นจริงมากน้อยแค่ไหนนะกลายเป็นอะไรอ่ะเป็นการจัดฉากเป็นการสร้างงานอ่ะสร้างเหตุการณ์สร้างนิทรรศการสร้างอะไรขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ได้สร้างนิสัยไม่ได้สร้างอะไรอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยนะคนไทยชอบจริงเลยนะเรื่องอะไรใหญ่หน่อยบอกขอให้เป็นวาระแห่งชาตินะแล้ววาระแห่งชาติทำอะไรบ้างอ่ะมีนายกรัฐมนตรีมาเป็นพรีเซนเตอร์อ่านหนังสือแล้วก็โฆษณาลงสื่อพิมพ์นะว่าแม้แต่นายกรัฐมนตรีก็บอกนะเด็กเด็กเราต้องอ่านหนังสือนะแต่แล้วก็จบหายไปโฆษณาไม่กี่ครั้งก็หายไปไม่เกิดอะไรต่อมานะครับมันไม่ได้เปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้กระบวนการที่จะกระตุ้นให้คนอ่านอย่างต่อเนื่องอย่างแท้จริงก็ปัญหาสำคัญนะครับผมคิดว่าปัญหาสำคัญคืออาจจะเป็นเรื่องที่เราเรียกว่าวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมหรือว่า ระบบเศรษฐกิจการเมืองสังคมของเรานะครับเราก็พวกนักประวัติศาสตร์เขาก็จะอธิบายว่าคนไทยเป็นสังคมมุขปาฐะชอบคุยกันมากกว่านะสมัยก่อนไม่ค่อยต้องอ่านหนังสือเพราะมันไม่มีหนังสือให้อ่านด้วยอะไรด้วยนะแล้วก็ไม่อ่านหนังสือไม่ออกด้วยนะครับแต่สมัยหลังถึงจะอ่านหนังสือออกก็ไม่อ่านอยู่ดีนะครับก็เพราะว่าระบบการเลี้ยงดูลูกก็ดีระบบการศึกษาก็ดีเนี่ย การจ้างงานการส่งเสริมความก้าวหน้าในการงานเนี่ยไม่ส่งเสริมการอ่านการศึกษาด้วยตนเองนะครับเราก็จะเน้น อะไรประกาศนียบัตรปริญญาบัตรการศึกษาก็ สอนให้คน เชื่อฟังแล้วก็เรียนความรู้ที่เป็นสำเร็จรูปเป็นแท่งๆนะครับไม่ได้คิด ประยุกต์ใช้วิเคราะห์อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย การศึกษาก็เลยไม่พัฒนาความรักในการอ่านอย่างต่อเนื่องก็ไม่พัฒนานะครับนะคนอ่านหนังสือเพราะถูกบังคับนะครับคนจบปริญญาตรีเสร็จแล้ว ก็ไม่อ่านหนังสือนะครับเมืองไทยนี่มีคนจบปริญญาตรีเยอะมากอย่างไม่น่าเชื่อนะแรงงานที่ แรงงานเรามีสักเท่าไหร่30กว่าล้านคนเนี่ยนะครับมีคนจบ ปริญญาตรีอย่างน้อย 6-7 ล้านคนนะครับนะ แล้วก็คนที่เรียนมหาวิทยาลัยเวลานี้ก็เยอะนะครับ 2-3 ล้านคนนะครับ แต่ว่าหนังสือที่เราผลิตขึ้นมาได้เนี่ยนะ 2-3 พันเล่มเนี่ยขายแทบไม่ออกเลยนะขายได้น้อยมากนะยกเว้นหนังสือที่มัน ดังๆ popular หน่อยหนังสือการ์ตูนเกาหลีอะไรเงี้ยเด็กวัยรุ่นอาจจะชอบอาจจะขายดีนะฮะแต่ว่าหนังสือ ดีๆหนังสือ เอาจริงเอาจังหน่อยเนี่ยจะขายได้น้อยนะครับ อันนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นปัญหานะครับเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างของระบบสังคมวัฒนธรรมซึ่งเราต้องวิเคราะห์เราต้องพยายามแก้นะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงหรือปฏิวัติวัฒนธรรมในการ ไม่ชอบอ่านไม่รักการอ่านเนี่ยยากนะครับคือก็มีเด็กส่วนหนึ่งอะ ที่แหวกออกมาได้อะแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยอะใช่ไหมครับนะมันต้องให้คนส่วนใหญ่ทีเดียวละที่ต้องรักการอ่านนะครับเวลาผมดูหนัง ของยุโรปนะที่หนังเก่าๆเนี่ยนะพวกชาวนานะ ว่างๆก็ยังอ่านหนังสือเลยนะครับ <laughs> ชาวนาในทุ่งนาที่มันห่างไกลเนี่ยเขายังอ่านหนังสือเลยคือมันมีวัฒนธรรมการอ่านนะของบ้านเรามันไม่มีอะไม่ใช่ชาวนาคนจบปริญญาตรีไม่อ่านหนังสือเลยนะฮะ โอเคอันนี้คือเราจะพูดว่าเราจะแก้ไขกันอย่างไรนะครับคือในระดับประเทศเลยนะฮะในระดับว่าเราจะควรจะทำอย่างไร ผมคิดว่าเรื่องการเลี้ยงดูเด็กเนี่ย สำคัญ นะครับเพราะว่า เด็กเนี่ย จริงแล้วเด็กเนี่ยฉลาดนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่เราไม่ค่อยฉลาดนะฮะผู้ใหญ่เราเลี้ยงเด็กแบบง่ายๆอ่ะเลี้ยงให้พอ เอาตัวรอดพอมีชีวิตอยู่รอดนะครับนะแต่ว่าเด็กเนี่ยเซลล์สมองเขาพัฒนามากนะเพราะฉะนั้นถ้าส่งเสริมความอยากรู้อยากเห็นนะครับอย่างเวลาเนี้ยเขามีโรงเรียนอนุบาลสมัยใหม่ที่เขาเตรียมพร้อมอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เด็กฉลาดมากนะทั้งศิลปะทั้ง เพลงทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะปู่ย่าตายายเราก็ มีส่วนที่ฉลาดเหมือนกันนะเขาก็จะร้องเพลงกล่อมเด็กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันสอน ภาษาสอนที่เป็นกลอนที่เป็นสัมผัสเนี่ยทำให้เกิดรักภาษาและวรรณกรรมได้นะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีละนะเพลงกล่อมเด็กหายไปละใช่ไหมครับนะแล้วเอาใครมาเลี้ยงเด็กก็ไม่รู้นะฮะก็แล้วก็ไม่ค่อยสนใจนะบางทีให้ทีวีเลี้ยงเด็กอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้เรื่องนะฮะมันไม่ได้นะครับ คือต้องพูดคุยกับเด็กอะนะพูดคุยหรือว่าเล่านิทานอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะเด็กเนี่ยสมองเขาพร้อมจะเติบโตนะครับ นอกจากพ่อแม่แล้วเนี่ยนะครับคือพ่อแม่ก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะว่าพ่อแม่ ที่ยากจน ไม่มีเวลาเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มที่แต่ว่า เราจะพึ่งพวกโรงเรียนอนุบาลได้ไหมพึ่งครูอะไรได้ไหมเนี่ยก็ยังพึ่งได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไป ปฏิรูปศูนย์เลี้ยงเด็กครูอนุบาลอย่างขนาดใหญ่นะครับปัจจุบันเนี่ยเราไปเน้นป.1 มากเกินไปนะครับเด็กเล็กๆที่ ควรจะได้รับการดูแลเนี่ยความจริงลงทุนน้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับนะคุณไม่ต้องไปแจกให้แท็บเล็ตเด็กป.1 หรอกคุณมาลงทุนสร้างเด็กอนุบาลให้เก่งเนี่ยนะฮะผมคิดว่าอันนี้สำคัญมากเลยนะเพราะนี่เป็นวัยทองของสมองที่จะพัฒนานะครับถ้าพัฒนา เด็กเล็กเนี่ยให้ฉลาดเนี่ยนะครับนะผมเคยไปกับโครงการ BBL เนี่ยนะไปดูโรงเรียน นานาชาติที่หลังคามุงแฝกเนี่ยนะคือมีชาวเขาหลายเชื้อชาติมากนะเขาเรียกเรียนนานาชาติเพราะพูดภาษาไทยก็ไม่ได้เนี่ยแต่พอพวก BBL เขาเอานิทานเอาอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับนะเอาเพลงเอาอะไรเข้าไปเนี่ยเด็กสนใจกันมากเลยนะแล้วเด็กชาวเขาเนี่ยนั่งอ่านนิทานกันใหญ่เลยนะสนุกมากเลยนะครูก็บอกว่าเขาเพิ่งรู้ว่าจะสอนให้เด็กรักภาษาไทยได้ไงเพราะหลังจากมีนิทานเนี่ยนะสมัยก่อนนี้เขาเหนื่อยมากเลยไม่รู้สอนยังไงนะพอมีหนังสือนิทานรูปสวยๆอะไรเข้ามาเนี่ยเด็กชอบมากเลยแล้วเด็กอ่านได้นะอ่านแล้วเข้าใจด้วยนะอย่าคิดว่าเด็กไม่เข้าใจนะฮะเพราะว่านิทานที่มันสื่อเรื่องง่ายๆเนี่ยมันเข้าใจไม่ยากหรอกนะครับนะภาษาก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปนะครับนะถ้าตั้งใจสอนดีๆนะครับ อันนี้ผมคิดว่าการอ่านเนี่ย ที่มาจาก นิทานมาจาก เพลงกล่อมเด็กมาจากภาษาอะไรต่างๆเนี่ยสำคัญนะครับนะ แล้วมันจะพัฒนาหลายอย่างนะครับไม่ใช่พัฒนาสมองอย่างเดียวนะครับมันพัฒนาเรื่องความอบอุ่นระหว่างเด็กกับ พ่อแม่นะฮะหรือพี่เลี้ยงนะครับพัฒนาเรื่องความปลอดภัยนะครับนะทำไมเด็กชอบนิทานมากนะครับ นิทานเนี่ยแม้ว่ามันก็มีเรื่องผจญภัยเรื่องน่ากลัวมาก นะแต่ว่ามันจะมีความหวัง และคนดีต้องชนะคนชั่วนะครับมันทำให้เด็กรู้สึกว่าโลกนี้ เป็นโลกซึ่งต้องปลอดภัยนะเป็นโลกซึ่งคนดีต้องชนะคนชั่วเป็นโลกที่ต้องมีความหวัง ใช่ไหมครับบางทีเราบอกเอ้ย นิทานนี่มันเรื่องเหลวไหลนะมันเทวดานางฟ้าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าความจริงแล้วมันมีความหมายในชีวิตของคนนะในชีวิตของเด็ก ที่เขาเริ่มจะเกิดมาในโลกเนี่ยไม่รู้ว่าโลกนี้มันคืออะไรโลกนี้มันมีอันตรายมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอะไรต่างๆเนี่ยมีความ ไม่แน่นอนเยอะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะนิทาน ดีๆเหล่านี้มันช่วยครับ อันนี้ที่เรา ต้องทำก็คือต้องให้การศึกษาพ่อแม่ใหม่นะทั้งพ่อแม่ทั้งครูนะครับว่าการเรียนรู้ภาษา แม่ภาษาที่หนึ่งเนี่ยนะที่ใช้งานได้ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ ทุกวันนี้เราไปเน้นอะไรอะ ทันสมัยต้องเรียนภาษาอังกฤษเรียนคอมพิวเตอร์นะครับเราบอกว่าภาษาไทยง่ายๆเด็กๆมันก็พูดได้อยู่แล้วอะไม่ต้องสนใจหรอกเอาใครมาสอนก็ได้นะครูภาษาไทยอะนะเอาครูพละครูอะไรมาสอนก็ได้นะไม่ใช่นะครับแล้วเด็กจบป.3 เนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกเลย ถ้าเด็กอ่านหนังสือไม่ออกเขาจะไปเรียนวิชาอื่นได้อย่างไรใช่ไหมครับแล้วเขาจะรักการอ่านได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้เพราะเขาสื่อความหมายไม่ได้นะครับเพราะ ภาษาพื้นฐานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ทีนี้ถ้าสอนแบบไวยากรณ์เนี่ยมันน่าเบื่อนะครับ ต้องสอนให้เป็นแบบธรรมชาติอะเป็นแบบธรรมชาติให้เขาเข้าใจรู้สึกเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของเขาหรือว่ามันมีสนุกอะนะคือนิทานเนี่ยมันจะมีสนุกนะเด็กชอบสนุกชอบเรื่องตลก